สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เก้าสี่หก Academy นะคะ วันนี้เรามาต่อกันที่ อี พี สี่ ค่ะ RevPAR คืออะไร
RevPAR ย่อจากอะไรครับ ย่อมาจาก Revenue per Available Room นะครับ วิธีหาหายังไงก็คือเอา Room Revenue นะครับ หารด้วยอะไรครับ
ห้อง
จำนวนห้องที่มีขายนะครับ หมายความว่าไง หมายความว่าถ้าโรงแรมนั้นมี สองร้อย ห้อง หนึ่งวันก็คือเอา สองร้อยคูณหนึ่งถูกไหมครับ มันก็จะได้เท่ากับ สองร้อย
ค่ะ
แล้ววันนั้นถ้ามีรายได้ หนึ่งแสน
หนึ่งแสน
ก็เอา หนึ่งแสน หารด้วย สองร้อย เพราะฉะนั้น RevPAR ก็จะเป็น ห้าร้อย บาท
ค่ะ
นะครับ ทีนี้ถ้าเป็นเดือนที่มี สามสิบเอ็ด วัน
ค่ะ
ตัวอย่างเช่น เดือนมกราคม
ค่ะ
มี สองร้อย ห้อง ตัวเลขของ Room Available for Sale ก็คือเท่ากับ หกพันสองร้อย
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นตัวเลขที่เอาไปหาร Room Revenue ของเดือนนั้นนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นเดือนเมษา
ค่ะ
สามสิบ วัน ก็จะคือ หกพัน นะครับ ก็คือจำนวนห้องของทั้งเดือนที่มีขายนะครับ แล้วถ้าเป็นเดือนอะไรครับ กุมภาพันธ์ที่มี ยี่สิบแปด วัน
ค่ะ
ก็จะเป็น ห้าพันหกร้อย
ห้าพันหก
นะครับ
ค่ะ
อ่า
ทีนี้พี่แมนค่ะ แล้วถ้าเกิดสมมติว่ามันมีบางช่วงที่มันปิด floor out of order อยู่ประมาณสักสิบห้องเนี้ย เราจะนับยังไงอะคะ
อ่าปกติแล้วเราจะต้องใช้ตัวเลขเต็ม เวลาทำ report นะครับ มันต้องเป็นเขาเรียกว่า apples กับ apples
อ๋อ
นะครับ ไม่ใช่เดือนนี้ใช้ตัวนี้ เดือนนี้ใช้ตัวนั้นนะครับ แต่เวลาที่เราทำ monthly report ออกไป มันจะมี
ค่ะ
room ที่เขาเรียกว่า out of order
ค่ะ
นะครับ ตอนนั้นต้องไปคุยกันเองว่าเวลาที่เราทำ report เราจะเอาตัวนี้ไปไปไปรวมไหมหรือไม่รวม
ค่ะ
อ่า นะครับ
ก็คือตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวเลขพูดง่ายๆตึกเนี้ยทั้งตึก หรือว่าโรงแรมโรงแรมนี้ทั้งโรงค่ะ
คือง่ายๆ
มีกี่ห้อง
ทำไมเขาถึงดู RevPAR
ค่ะ
เขาดู RevPAR เพราะว่าบางครั้ง average room rate
ค่ะ
ไม่ได้ average room rate คือค่าเฉลี่ยของห้อง
ค่ะ
ที่ขายไป
ค่ะ
แต่นี่คือค่าเฉลี่ยของห้องที่มีให้ขายนะครับ จะสังเกตว่าเนี่ยมันหารจาก สองร้อย มันไม่ใช่หารจากร้อยหนึ่งที่ที่ขายไปสมมติขายไปแค่ร้อยเดียว ถูกไหมครับอ่าเพราะตัวเลขตัวเนี้ยมันก็จะพูดง่ายๆเป็นตัวแทนของของห้องที่เรามีจริงๆ
ค่ะ
เอาไว้ขาย
ก็คลิปที่แล้วที่พี่แปนสอนเรื่อง เอ อาร์ อาร์ อันนั้นก็คือรายได้หนึ่งแสนแต่เราขายได้
เฉลี่ยของ room sold
ค่ะ เราขายได้แค่
อันนี้เฉลี่ยของห้องที่
เท่าที่มีทั้งหมด
อ่าเพราะฉะนั้นโดยปกติแล้ว RevPAR ตัวเลขจะน้อยกว่า
อืม
นะครับอ่าน้อยกว่า average room rate หรือ average transient rate
ค่ะ
นะครับ แต่โดยปกติแล้วเราจะดูจากตัวนี้ครับ
อืม ก็คือถ้าสมมติว่า เอ อาร์ อาร์ สูงก็จริงแต่ว่าขายห้องได้น้อย
เอ อาร์ อาร์ สูง
เพราะแต่
ก็ก็สูงตาม เอ อาร์อาร์
แต่ขายแต่ดันขายได้ได้น้อย
แต่เวลาที่คุณดู คือคุณเข้าใจไหมว่าตัวเลขที่มันหารอันนี้มันคือหารด้วย สองร้อย
ค่ะ
ไอ้นั่นน่ะถ้าขายได้แค่ร้อยเดียวขายได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
มันก็เอามาจากตัวเลขเท่าไหร่
ค่ะ
หนึ่งร้อย แล้วก็ average room rate ก็พันหนึ่ง
ค่ะ
ถูกไหมแต่ revenue จริงๆ แสนเท่ากัน
ก็ยังเท่านี้อยู่
แต่มีห้องเหลืออีกเท่าไหร่
อืม
run occupancy แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ซึ่งความหมายถึงเวลาที่เราจะดันเอ่อ room revenue ขึ้นได้มันมีอยู่สองฝั่ง
ค่ะ
หนึ่งดัน occupancy ขึ้น สอง ดันราคาขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วมันจะต้องดูตรงนี้
ค่ะ
นะอ่าเพราะหมายความว่าบางครั้งคุณบอกว่า average room rate คุณ สามพัน บาท
อืม
หรือ ห้าพัน บาทหรือหมื่น แต่ occupancy
ค่ะ
ขายจริงๆได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ขายได้ สิบเปอร์เซ็นต์ revenue ก็น้อยถูกไหมเพราะห้องคุณเหลือเต็มเลย เพราะฉะนั้นเข้าถึงมาดู
ค่ะ ตรงนี้จะสำค่ะ
ตัวนี้อ่าเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นตัวที่ชี้จริงๆว่าห้องที่มีอยู่ขายได้ราคาเท่าไหร่
อืม
นะครับ โอเค
ก็ยากขึ้นนิดนึงนะคะแต่คิดว่าคงจะเข้าใจนะคะถ้ามีคำถามก็ใส่ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เก้าสี่หก Academy วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมไลค์
ขอบคุณมากครับ
Subscribe กันแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ